ใช้ธูปสามดอกคือแทนพระพุทธ พระธรรมและก็พระสงฆ์เห็นไหมฮะต้องเท่ากันแล้วเป็นแนวตรงแบบนี้แล้วเราอธิษฐานว่าขอพระพุทธองค์หรือขอสมเด็จพระพุทธจารย์โตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในบ้านนี้ถ้าตรงกลางสูงแบบนี้อ่าแปลว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าแล้วสองข้างนี้สูงกว่าอ่ะก็แปลว่าอาทิตย์นี้ให้ระมัดระวังนะครับจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ SHOWริวอีกแล้วนะครับผม อี พี นี้อย่าพลาดเลยนะต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมชอบเรื่องการเสี่ยงทายไหมผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะฮะแล้วก็หลายคนน่าจะชอบไหว้พระด้วยแต่หลายคนมีคำถามส่งมาเยอะมากเลยพี่ริวเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าพระที่เราไหว้อยู่เนี่ยเขาโต้ตอบกับเรายังไงมันมีเทคนิคมีทริคยังไงบ้างไหมที่เราจะรู้ได้ว่าเออเราไหว้ไปแล้วอ่ะเราจะได้คำตอบยังไงหนึ่งในนั้นเราเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับการโยนไม้เสี่ยงทายไปแล้วใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะในตามธรรมเนียมจีนโบราณเนี่ยยังมีอีกหนึ่งวิธีด้วยนะครับที่เขามักจะนิยมทำแล้วก็เสี่ยงทายกันด้วยนั่นก็คือธูปนั่นเองครับผมธูปจะต้องเสี่ยงทายยังไงจะต้องทำแบบไหนบ้างมารอลุ้นแล้วก็รอติดตามกันครับ หากพูดถึงการเสี่ยงทายหรือว่าการที่เราจะสอบถามกับเทพเจ้าหรือพระต่างๆที่เราไหว้บูชานะครับหนึ่งในความเชื่อที่คนจีนมักจะใช้กันนะครับผมตั้งแต่โบราณกาลมานั่นคือการเสี่ยงทายด้วยธูปนั่นเองสมัยก่อนเนี่ยก่อนจะมีวิวัฒนาการเป็นธูปแบบนี้นะครับเขาก็จะถวายด้วยเครื่องหอมนะครับก็คือนำดอกไม้ที่บริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมนะครับนำมาบดรวมกันแล้วก็ทำเป็นกำยานนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการกำเนิดเป็นธูปแบบนี้ขึ้นมาทีนี้เวลาที่เขาจะเสี่ยงทายกันนะครับผมอย่างบ้านเราเนี่ยจะนิยมนิยมใช้ธูปสามดอกคือแทนพระพุทธ พระธรรมและก็พระสงฆ์ทีนี้วิธีการเสี่ยงทายแบบคนจีนนะครับอันดับแรกคุณผู้ชมติดตามให้ดีนะฮะหนึ่งจะต้องเลือกเลือกธูปที่มีความยาวเท่ากัน ต้องไม่สั้นกว่าไม่ยาวกว่าสองสภาพธูปต้องสมบูรณ์เป็นก้านตรงแบบนี้นะครับผมสามนะครับผมขนาดของธูปจะต้องเท่ากัน นะครับสี่ต้องปิดหน้าต่างปิดประตูให้หมดห้ามมีลมนะครับเวลาที่ท่านจะเสี่ยงทายนะครับเพราะว่าเขาจะรอดูตอนครึ่งก้านธูปนะครับว่าธูปเป็นลักษณะยังไงสมมุตินะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าผ่านไปครึ่งก้านธูปแล้วคุณผู้ชมได้ธูปตรงกลางสูงที่สุด และสองข้างเท่ากันแบบนี้อันเนี้ยจะมีคำทำนายไว้ว่ามีเทพหรือมีเซียนองค์ใหญ่ที่รับทราบในสิ่งที่เราขอพรแปลว่าจะสมปรารถนาทำไมถึงสมปรารถนารู้ไหมอันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์อะไรครับเวลาที่เราด่าพ่อล่อแม่กันเราชอบชี้นิ้วอะไรกันฮะ นั่นแหละมันหมายถึงการกำเนิดการก่อเกิดทำไมเราถึงใช้นิ้วนั้นด่าแม่ล่ะเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่ มีอวัยวะบางอย่างที่ไปทำให้มันเกิดกำเนิดขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหมายถึงก่อเกิดกำเนิดมีมหาเทพองค์ใหญ่มี เซียนองค์ใหญ่มาอวยพรถึงบ้านเรานะครับถ้าคนจีนเห็นแบบนี้ปุ๊บเขาจะรีบเตรียมน้ำชาเลยถวายต้อนรับแปลว่าบ้านเรากำลังจะมีเรื่องมงคลนี่คือวิธีเสี่ยงทายแบบนี้นะครับหรือบางคนอันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ในมุมกลับกันดูนะฮะถ้าเกิดธูปผ่านไปครึ่งก้านธูปแล้วมันเป็นแบบนี้ล่ะ อ่านะครับก็จะเป็นการเตือนว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเห็นไหมเมื่อกี้คือถ้าสูงกว่าคือดีขึ้นนะแต่พอลดต่ำกว่าอยู่ตรงกลางแปลว่าไม่ดีสิ่งที่เราขอพรยังไม่ถึงเวลายังไม่ได้ยังไม่ใช่เนี่ยเราสามารถคุยกับท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะแล้วอยากรู้ความหมายของธูปเอาเป็นว่าเดี๋ยวจำแล้วยากเดี๋ยวพี่ริวให้ทีมงานเนี่ยขึ้นภาพให้เลยแล้วก็พร้อมคำแปลนะครับผมในแต่ละแบบเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างมีทั้งหมดสิบห้าแบบด้วยกันนะครับหรือมากกว่านั้นนะให้คุณผู้ชมได้ติดตามทีนี้เราจะมาปฏิบัติจริงกันละว่าเราจะขอพรยังไงและเราจะสอบถามผ่านธูปยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนทำการเสี่ยงทายเราก็แตะนะครับให้เขาเท่ากันแล้วเวลาจ่อที่ไฟนะครับก็คือให้ติดเท่ากันเราจะปักซ้ายนะครับซ้ายวิธีการปักนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะต้องปักให้เท่ากันนะ เห็นไหมฮะต้องเท่ากันแล้วเป็นแนวตรงแบบนี้แล้วเราอธิษฐานว่าขอพระพุทธองค์หรือขอสมเด็จพระพุทธจารย์โตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในบ้านนี้ช่วยบอกกล่าวคำทำนายหรือการเตือนในอาทิตย์นี้ว่าให้ข้าพเจ้าจะต้องระวังเรื่องอะไรนะครับหรือสิ่งที่ขอพรไปสำเร็จหรือไม่นะครับเสร็จแล้วเราก็กราบพระหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมรอครึ่งก้านธูปนะครับแล้วดูว่าธูปออกมาเป็นลักษณะใดนะครับอาทิเช่นอย่างที่พี่ริวบอกไปแล้วสมมุติว่าสองข้างนี้ลดลงถ้าตรงกลางสูงแบบนี้อ่าแปลว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นจะมีเรื่องดีๆนะครับเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอวยพรแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าแล้วสองข้างนี้สูงกว่าอ่ะก็แปลว่าอาทิตย์นี้ให้ระมัดระวังนะครับจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือสิ่งที่คุณไปติดต่อเจรจานั้นอาจจะไม่สำเร็จนะฮะถ้าเกิดคุณตั้งยอดสูงเกินไปอ่ะเรารู้ได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ลองปรับให้อยู่ในความเหมาะสมแล้วคำทำนายนั้นก็จะมีผลกับคุณนั่นเองครับผมส่วนในสิบกว่ารูปแบบนะครับของการทำนายอย่างเช่นจะมีภายในเจ็ดวันจะมีข่าวดีมาถึงบ้านภายในเจ็ดวันจะมีเรื่องราวของคนในบ้านหรือคนใกล้ตัวที่อยู่ในต่างแดนอาจจะสูญเสียหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีคนส่งข่าวสารมาบอกเราอันนี้จะมีการผ่านคำทำนายของธูปซึ่งพี่ริวรวบรวมมาให้หมดแล้วนะครับไปดูตามรูปนี้ได้เลยนะฮะแล้วลองแคปเก็บไว้นะครับผม เอาละครับเป็นยังไงฮะฟังแล้วหลายคนคงจะเข้าใจแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวของความเชื่อหรือการเสี่ยงทายนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะอยู่ที่ตัวเราครับไม่ว่าคำทำนายจะเป็นยังไงก็ตามแต่ถ้าการกระทำตัวของเราดีพูดดีคิดดีกระทำดีไม่ประมาทนะครับเขาบอกว่าดีก็ไม่หลงระเริงเขาบอกว่าไม่ดีก็ไม่จมปลักอยู่กับมันเราเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นเป็นวิธีคิดแล้วเดินไปข้างหน้าอย่างรอบคอบและไม่ประมาทคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับผมเอาละครับนี่ก็คือทริคดีๆนะครับกับการเสี่ยงทายด้วยธูปแบบคนจีนนะครับผมถ้าเกิดคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งตั้งไว้เลยคุณจะไม่ได้พลาดเคล็ดลับดีๆนะครับเกี่ยวกับสายมูในหลากหลายรูปแบบแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรืออยากให้พี่ริวนำเสนอทริคดีๆเกี่ยวกับสายมูยังไงส่งเรื่องราวเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวทีมงานจะทำการคัดเลือกแล้วไปค้นหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะติดตามSHOWริวทุกวันพุธนะเวลาห้าโมงเย็นนะครับผมทางบางพูนแคมปัสครับ